ดีว่าแพลตินัมมาร์กกระชากหน้าทองคำขาวทำให้ผิวเปล่งปลั่งและยกกระชับผิวด้วยคอลลาเจนบริสุทธิ์ และดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอ น้องนะคะ Seaweed Sun White SPF 60 บำรุงผิวกายผสมสารป้องกันแสงแดด ฟินิเล่เซต by น้องนะคะ ชุดบำรุงผิวสกัดจากสารธรรมชาติชั้นดีที่สุด ช่วยปกป้องและบำรุงผิวปราศจากปัญหาผิวเข้ามากวนใจ
All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again.
เสียใจ คนคนนี้ไม่ใช่ของเธอ ได้โปรดอย่ามาคองแวะกันอีก ฉันหวังว่าคงเข้าใจ เพราะมันคือสิทธิ์ของฉัน ที่จะเรียกร้อง
กั้ง แกมันเลวแกมันชั่วแกทำอย่างนี้กับเพื่อนได้ยังไง
น้ำลาย พึ่งแกมันร้ายแกจะแย่งของของฉัน
แกแล้วทำไมล่ะฉันมีสิทธิ์ไหมล่ะ ฉันเจ็บ
ฉันท้องอยู่นะ
แกท้องอีกเหรอดีสิลูกแกมันจะได้เหมือนแกไงหน้าด้านอีตัวดำแกคงไม่รู้สินะว่าสมัยเนี้ยเขามีโลชั่นซีวีดแล้วเนี่ยเอาไว้กันแดดแค่ไหนก็ไม่ดำแดดแรงแค่ไหนก็ไม่ดำ
ทำไมเพิ่งมาบอกฉันตอนนี้ ฉันดำไปเยอะแล้วอย่าเพิ่งฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าแกไม่มีสิทธิ์มาแย่งของของฉันออกไปฉันจะขี้ นี่มันบ้านฉันแกเข้าใจไหมส้วมบ้านฉัน
คอยดูนะวันนี้แกแย่งของของฉันไปแกแย่งห้องน้ำของฉันไปในอนาคตแกมีทุกอย่างฉันจะแย่งทุกอย่างไปจากแก
แกไม่เหม็นขี้ฉันบ้างเหรอ ฉันแบ่งไปหลายก้อนมากเลยนะ
ตีโทตีโทตี
โอ้โหไม่มีสมาธิ
ตีคนมีเจ้าของโทตีโทตีโทตี
ผมพิสุทธิ์ครับ
เตมียเวท
ขอบคุณใครพูดวะไม่ต้องกรี๊ดครับหนวกหูผมหล่อมากขนาดนี้ทุกคนต้องการผมบ้านผมรวยโทรศัพท์พับได้และที่สำคัญผมหล่อขนาดนี้ ผมมีสเปคผู้หญิงแน่นอนครับสเปคของผมเนี่ยต้องเป็นผู้หญิงขาวสวยหมวยอึมกล้ามเป็นมัดๆและที่สำคัญต้องเป็นแม่ไม้ฮะต้องเป็นแม่ไม้ผัวสามครับ ประสบการณ์เยอะก็โทษทีโทษทีโทษที
ฉันเป็นแม่ไม้ค่ะ <coughs> กล้ามเมื่อกี้เพิ่งได้ผัวมา3 คนนะคะครบสเปคเลยค่ะคุณหล่อจังเลยอะค่ะ
ผมรู้คำต้องชมชื่ออะไรครับ
กลาดค่ะ
อะไรนะครับ
กลาดค่ะ
อะไรนะ
<coughs> กลาด ดิฉันสวยฟรุ้งฟริ้งมากดูไหม
นะหนึ่งดอก
ร้องเพลงเมื่อกี้ให้หน่อย
ขอโทษทีโทษทีโทษที
ฉันสวยฟรุ้งฟริ้ง
ขอโทษทีเถอะหยุดก่อน
คุณพิสุทธิ์คะ
ครับ
ทำบัตรประชาชนหรือยัง
เพิ่งทำเมื่อวาน
นั่นไงดีนะฉันไม่ต้องพรากผู้เยาว์คือฉันสวยมากแล้วก็ฉันมีผัว3แล้ว
อ๋อ อุ้ย
สเปค
เป็น เป็นอะไรครับ กระดูกติดคอเหรอครับ
เลอะลิปค่ะ
อ๋อเลอะผมชอบคุณจังเลยนะครับ ผมรอคุณมานานแล้วครับ
อะ
คุณชื่ออะไรนะครับ
กระลาดค่ะ ตั้งนาน
ลืม
ตั้งนานเลย
โอ๊ย
คุณพิสุทธิ์
หยุดเดี๋ยวนี้ค่ะ ที่บ้านใช้ยาสีฟันที่มีเกลือสมุนไพรไหมคะ
ทำไมอ่ะ
ล้อเล่น ไม่ใช่นางนี่มันไม่ใช่กระหลัด
คุณรู้ได้ไง
นางนี่มันคือกะ
ฮะกะลี
นี่ฉันขายตัวบ้านฉันฟรี ฉันไม่เคยขาย
คุณพิสุทธิ์อย่าไปเชื่อมันนะคะนางนี่มันตอแหล มันสร้างภาพเก่ง
ไม่จริงค่ะ
ดูจากชุดมันสิ นี่ก็ขนปลอมเนี่ย ขนจริงที่ไหน คนอะไรจะมีขนสีชมพูขนาดนี้
ฉันนี่แหละกระดาษ
เดี๋ยว คุณไม่เคยดูสามีตีหน้าหรือไง
ทำไมอ่ะ
ในเรื่องสามีตีหน้าน่ะ คนที่ชื่อน้ำผึ้งต้องท้องอยู่ แล้วคุณดูสิว่าใครเหมือนคนท้องมากกว่ากัน
ใครว่าดูไม่ออกเลย
ฉันไม่ได้ท้องฉันบวมขี้ นี่ไงลูกดิ้นขึ้นนมนะเนี่ย
ยังไงก็ตามคุณพิสุทธิ์ต้องเป็นของฉัน
ของฉัน
ฉันนี่แหละกระหลัดตัวจริง
ฉันเห็นก่อน ฉันเยี่ยวใส่แล้วด้วย
แกแน่ใจนะ
ดมสิ
โอ้
ทำไม คุณพิสุทธิ์เป็นของฉัน
เดี๋ยวผมจะพิสูจน์เองนะครับ ว่าใครเป็นกะหลัดตัวจริง
ฉันมาฉันมานี่ เอาเฮ้ย
เอาไม่เป็นก็ได้พิสุทธิ์ตัวปลอม
เออ
นี่คุณพิสุทธิ์ตัวจริงใช่ไหมคะ
All together is good. I just wonder if you like me.
โอ้คุณกะหลัด คุณช่างเป็นผู้หญิงที่ฟุ้งฟิ้งมุงมิงงุงงิคิคิอุคิคุคิมากเลย
ใช่ค่ะ ฉันเป็นผู้หญิงที่ฟรุ้งฟริ้ง
โอ้โห
แอดดมในพวกขอเสนอ
ขอถามอะไรอย่างคันไหม
ยิบยิบ คุณพิสุทธิ์คะ
จ้ะ
นี่มันก็เตียงนอนอ่ะเนาะทำอะไรกันดีอ่ะ
ตอนหาย
ผีผ้าห่มปะล่ะอ้าว อุ้ยอะไรเอียดเอียดไปรับน้ำหนัก2 คนได้ใช่ไหมคะคุณพิสุทธิ์
มันก็ปกติมันก็รับได้นะ คุณคือผู้หญิงที่ผมใฝ่ฝัน
อ้าว
หยุดเดี๋ยวนี้อีนางตอแหลไข่แกพอแล้วแกเห็นไหมคุณพิสุทธิ์คะวันนี้แหละฉันจะกระชากหน้าของมันออกมานี่
เฮ้ย นี่มันดีว่ามากระชากหน้าดิ
กระชากหน้ามันเลยมันไม่ใช่นางกระรัด
เป็นใคร
ฉันนี่แหละตัวเจง
แกอย่ามาโกหกคุณพิสุทธิ์ของฉันนะ
อ่ะเตียงเอียดอีกแล้ว
โอ้ยแกมันดีนะเนี่ยมาร์กนี้อ่ะ
คุณพิสุทธิ์คะ
อะไรเดี๋ยวแป๊บนึง
คุณพิสุทธิ์ไม่ใช่ตัว
ฉันว่ามันโอเคอ่ะ
จริงๆฉันน่ะยังบริสุทธิ์อยู่
เห็นไหมเขาไม่ใช่แม่ไม้แล้วก็ไม่ได้มีผัวมาแล้ว3 คน
ก็ฉันมีผัวมากกว่านั้นแต่ฉันยังไม่เคยมีอะไรกับผู้หญิงเพราะฉะนั้นฉันถือว่าฉันบริสุทธิ์
เอ๊ะกะหลัด
ฉันไม่ใช่กระหลัด
คุณเป็นอะไร
กระเทย
ฉันเป็นกระเทยรักใครไม่เคยนอกใจ
เรากลับคืนสู่ร่างเดิมของเรากันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับแม่บ้านมีหนวด
แป๊บแป๊บขอนั่งท่าปกติได้ป่ะ
เออจริง
ได
อ่ะเดี๋ยวเกงในโผล่
้ กางเกงในยาวยันเข่าอ่ะ
รายการนี้ถ้าเกิดจะให้เห็นหน้าชัดๆนะคะ เราต้องขยับขึ้นมานิดนึงใช่ เรามาจับจองที่นั่งแถวหน้า
เสียใจด้วยนะ
เดี๋ยวก่อน
เตียงนางเอียด
ฉันไม่ได้อ้วนนะ
ไม่ได้อ้วนฉันไม่ได้อื้อ
แค่
ฉันไม่ได้ <laughs> รักเธอตรงนี้แหละอันนี้
ถ้า
แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับแม่บ้านมีหนวดครับ
เสียงแมวมากแต่พูดครับ
สวัสดีครับแม่บ้านมีหนวดครับ
ว้า
ชีวิตจริงไงชีวิตจริงบอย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 เฮ้ย
โห
เฮ้ยข้างล่างมีเรื่องปะวะ
แต่สีปากแน่นมากเลย
เมียจูบก่อนออกจากบ้าน
เมียจูบ
ชื่อจริงชื่ออิสนะชนมุนีครับชื่อเล่นชื่อบิว
All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy.
อายุเท่าไหร่ละคะ
23 ปี
จริงปะเนี่ย
เอ้า
อ้าวนี่จะบอกหน้าเด็กหรืออะไร
เปล่าหน้าฉันแก่ไงไม่ได้ไงทำไมทุกคนต้องตกใจอายุฉันด้วยวะไม่เข้าใจอ่ะ
ทุกคนต้องตกใจจริงเพราะนางมีหนวดแล้วอะอายุ23ไม่ควรจะมีหนวดขนาดนี้
เอ้า
ทำไมไม่โกนอ่ะ
ไว้หลอกแม่ไง
ณปัจจุบันเนี้ยหลอกได้ปะ
เออ
ไม่ได้
ตอนแรกก็กะจะหลอกสีปากอันนี้
ตอนแรก กะจะหลอกเห็นสีปากปุ๊บ
เดี๋ยวไปแม่ฮะลูกปากเลอะปูนแดงอ่ะ
ลืม <laughs> ที่บ้านนิยมกินหมากไง
อ๋อปากปริน
อ๋อ หมาก
ใช่
เออใช่เพราะบ้านยายก็กินเหมือนกันค่ะกินส่วนหัวก่อนให้น้องบิวบอกที่มาของแม่บ้านมีหนวดหน่อยว่าเริ่มต้นยังไง
กินอะไร
เป็นแฟนเพจที่มีภาพถ่ายมาจากความที่เราชอบถ่ายภาพแล้วเราก็เป็นคนแต่งตัวเยอะ
เป็นคนชอบถ่ายภาพหรือชอบโดนถ่ายภาพ
ทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่างนี้คือโดนและโดนถ่ายภาพ
ทั้งรุกและรับ
อ๋อไม่รับอย่างเดียวเราไม่เคยรู้ เราเลือกแล้วเราไม่นิยมหลายเพศ
โอเค
อ๋อ
เข้ากลับมาเข้ากลับมาอ่ะเข้ากลับมา
กลับเข้ามากลับเข้ามา
ก็ ฉันชอบเข้ากลับมาคัมบอยคัมบอย
เข้ากลับมาเข้ากลับมา
เข้ากลับมา คือชอบถ่ายภาพแล้วเสร็จเราก็ถ่ายรูปเราก็แท็กเพื่อนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย everything แล้วก็บังเอิญมีเพื่อนแบบว่าแนะนำว่าให้ลองเปิดเพจไหมเพราะว่าอย่างน้อยเผื่อให้คนที่แบบเขาเห็นงานเราอาจจะเข้ามาดูอะไรเงี้ยเผื่อชอบก็เลยเป็นที่มาของการเปิด
อืม
เพจ
ใช่
แล้วเวลาเราตั้งชื่ออะ
เราก็คิดเองใช่ใช่พี่คิดเอง
จริงเหรอแบบจะเป็นแม่บ้าน
คือจริงๆมันต้องมีชื่อใช่ป่ะพี่คิดอยู่ 2 วันว่าแบบเฮ้ยเราจะตั้งชื่อว่าอะไรดีวะแล้วเราก็
ใช่
อืม
นึกถึง character ตัวเราเองว่าแบบเฮ้ยเราทำงานแม่บ้านได้นะแล้วเราก็มีหนวดอะไรเงี้ยนึกถึงตอนที่ยังหลอกแม่อยู่
อ๋อ เออ ก่อนที่จะมาเป็นแม่บ้านมีหนวดเนี่ยน้องบิวทำอะไรมาก่อน
ก็เป็นนักศึกษา
ป้าจะบอกเป็นแม่บ้านที่ยังไม่มีหนวดค่ะ
เออใช่ใช่
มีหนวดมาแล
มีหนวดมาตั้งนาน้
อ๋
ว
แล้วเป็นนักศึกษามีหนวดพี่วิวเรียน
อ
นึกออกปะ
ที่ไหนอะ
เราจบตรีสถาปัตย์ลาดกระบังสาขาภาพยนตร์และวิดีโอตอนนี้เราเรียนปริญญาโท
อ่า
บริหารธุรกิจบันเทิงที่มอกรุงเทพอาชีพคือดูแลเรื่อง marketing ของแบรนด์เสื้อผ้าแล้วก็เป็นแบบครีเอทีฟนิดหน่อย
เอาง่ายๆว่าอันนี้คืออาชีพหลัก
อาชีพหลักที่ทำอยู่
ส่วนแม่บ้านมีหนวดคือแค่งานอดิเรกแต่ยังไงรู้ไหมคะเป็นตัวหลักในการทำรายได้นะ
เออ
ใช่ใช่
เออใช่
ทำเป็น
จริงๆ
ใช่
เล่นมีอีเวนต์ใหญ่ๆที่ไหนเจอนาง
นะ
ใช่แล้ว
ตลอด
นั่นไง
แบบแต่ละชุดเนี่ยมาปุ๊บเฮ้ยกระโปรงคลุมหัวหนูไปแล้ว
คือฉันไปที่ไหนปุ๊บแม่บ้านจะต้องยิ้ม
เออ
กวาดแม่งทั้งห้างอะกวาดแม่งทุกที่จริงๆ
อยากจะถาม เวลาเราเดินเข้าห้างเงี้ยแล้วชุดเรามาแบบอลังมากเงี้ยยามไม่เข้าไหม
ส่วนมากพี่ขึ้นมาจากชั้นใต้ดินก็เลยโอเค
พ้นพ้น
มุดดิน
มุดดินมาเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ก็ตามแต่ยาม
พ้นพ้นพ้น
เออ
ก็ตามแต่หมาเหมือหน้าห้างก็ตามแต่เราต้อง
เออลุมกัด
ระวังนิดนึงอะไรเงี้ยต้องเข้าใจนะว่าความสวยบางทีมันก็แบบมาได้โดยที่เราไม่เลือกอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีคือแบบคนก็จะหมั่นไส้เราเพราะว่าความสวยที่เรามีนี่แหละ
แล้วดูเสื้อผ้าเนี่ยเรามีครีเอทีฟหรือว่ามีฝ่ายสไตลิสต์อะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มีทำเองทั้งจริงทั้งจริง
อาชีพหลักเขาเป็นอะไรอ่ะ
ครีเอทีฟ
เออก็เลยแบบออกเสียตัวเองได้
คิดไปนู่นนี่นั่นคือด้วยความที่เราชอบเสื้อผ้ามั้งแล้วเรารู้สึกว่ามันโอเคนะมันสามารถทำเองได้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนตัวใหญ่หาเสื้อผ้าใส่ยากงั้นก็ทำเองเลยง่ายดี
อ้าวแล้วเวลาตัดส่งเขาตัดเหรอคะ
ถ้าสมมติว่าพี่ตัดเองไม่ทันพี่ก็จะส่งช่างตัดแล้วพี่ก็ต้องมาทำต่อเพราะว่า
เดี๋ยวก่อนนี่เย็บจักรเอง
เย็บเองเหรอ
ใช่ใช่เย็บจักรเอง
ด้วย
นั่งแบบ
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ยเก่งเลย
เราจบภาพยนตร์เราจบการถ่ายภาพเราไม่มีสเกลของการเย็บเสื้อผ้าเลยแต่แบบพอวันหนึ่งพอมันได้ทำแล้วพอมันได้ใส่อ่ะ
ก็เลยเปลี่ยนแนวเลยไปอยู่ตามห้างแล้วก็เย็บผ้าฟรีค่ะเย็บผ้าฟรี
ใช่ใช่เม
ไม่ใช
20 30อะไรอย่างงี้
่
เออเนี่ยรู้เปล่าว่าเกงขาดเย็บไม่เป็นเลยอ่ะ
ตูดใหญ่เลยลูก
ปีตลอดเข้างามแล้วกัด
เขาง่ามีแฟนเพจถามหลายคนว่าเอาเงินจากไหนมาซื้อเสื้อผ้า
เราไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินน่ะ
โอ๊
เออก็ไม่
เออ
ย
ได้บอกนะว่าบ้านมีตังค์
ว่ารวยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้พูดเลยไม่
เออไม่ได้
ก็
ได้พูดเลย
พูด
ยังโอเคที่แบบที่บ้านเขาก็แบบอ่ะอยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยเขาก็
support
support เราแต่ว่าจริงๆเราก็ไม่ได้ขอที่บ้านนะคือด้วยความที่เราอยากทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าถ้าสมมติมันทำแล้วเป็น process ที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมทั้งหมดอะไม่ว่าจะเป็นการหาเงินการตัดชุดอะไรก็แล้วแต่อะพอมันเสร็จปุ๊บอะมันภูมิใจแล้วมันกลับไปแล้วมันเออว่ะมันดีมัน
เฮ้ยเราสร้างขึ้นมาเอง
ใช่เราเป็นคนสร้างความสุขให้กับตัวเองอะไรเงี้ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ถักเปียไงนางถักเปีย
เดี๋ยวถักเปียก่อน ไม่ใช่เปียธรรมดานะเป็นเปียที่ถูกลิ
โอ๊ยเราไม่คิดว่าจะมีคนแบบว่าอยู่กับหญิงแย้ได้ว่ะ
ราคาเสื้อผ้าที่น้องบิวใส่ราคาสูงสุดอยู่ที่
เฮ้ยไม่บอกนะ <laughs> โดนด่าแน่เลย
ทำไมอะบอก
ไม่เป็นไรมันเป็นชุดที่เราสร้างขึ้นมาเองไง
อ๋อ ก็หลักหมื่นแหละ
เออ
คือด้วยความที่เราทำเอง เพราะฉะนั้นเรา
แล้วผ้ามันใช้เยอะ
ส่วนหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญคือเราซื้อผ้าทีละหมดม้วนหมดม้วนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าแล้ว 80% อะไปอยู่ที่กระโปรงหมดแล้ว
เออใช่แล้วที่สำคัญคือเราพอเราเลือกปุ๊บเราก็แค่รู้สึกว่าโอเคมันเก็บไว้ได้แล้วมันก็เลือกผ้าที่ดีสุด
โอ้
คนอื่นเขาอาจจะตัดชุดใช้ผ้าเมตรละ30-40แต่ฉันยันใช้วาเลนติโนซึ่งมันเมตรละ500อะไรอย่างเงี้ย
วาเลนติโน
เออมันก็แบบคือด้วยความที่พอเราทำปุ๊บเราก็แค่อยากให้มันออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เผลอตัว
สมมติหน้าใส่ชุดนี้เราเก็บไว้มาแล้วก็ไปใส่ต่อเนี่ย
เก็บนะแต่พี่ไม่เคยใส่ชุดซ้ำอะ
มีความคิดไหมว่าในอนาคตจะเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์
คงยากอะพี่เพราะทั้งกลิ่นแล้วก็
จริงเหรอ กลิ่น
ทำไมไม่ซักคะ
แกเชื่อป่าวว่าการหาซักแห้งสำหรับชุดแบบเนี้ยยากมากพี่ส่งไปครั้งหนึ่งแล้วเขาแบบคุณคะเอาตังค์คืนไปครึ่งหนึ่งค่ะ
นี้ ยาวๆ
<laughs> ตอนนี้แม่บ้านแบบปวดหัวมากเพราะแบบว่าไปออกกองไปเลอะโคลนหรือว่าอะไรเงี้ยแกนึกถึง
ลำบาก
ยาก
ผ้านว มที่แบบต่อกันแบบ8-9ผืนแล้วแบบเลอะแล้วมันแบบ
พูดเลยนะว่าแค่ผ้าคุณหนูอะยังไม่อยากซักเลยอะ
รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่แต่ตากที่ไหน
เออ
เออ
ล่ะ
น่ะ
แม่งกว่าจะบิด
ไอ้ซักก็แบบส่วนหนึ่งไอ้ที่ตากอีก
เออ ใช่ต้องไปเดือดร้อนสนามบินดอนเมืองอี
<laughs> ปิด
ก็ดี
ก
นี่แหละเหตุผลที่ปิดสนามบิน
ปิดสนามบินแล้วตากเสื้อผ้า
เคยมีคนมาขอซื้อชุดต่อไหม
มีเมื่อวานเพิ่งมีคนแบบขอซื้อชุดต่อสองคนในชุดดอกไม้ที่ไปงานเมื่อวานก็แบบ
เออใช่มันเหมือนพวงหลีดมาก
มัน <laughs> ตบไหมตบเอ็มไทยเอ็มไทยคือมัน
พวงหลีดมากงานอะไรงาน แล้วแบบเป็น
คือมันเป็นคอนเซ็ปต์สาวใสวัยแรกแย้มใช
เป็นดอกผู้หญิงขาวๆสาวใส่วัยแรกแย้ม
แบบเป็นบริสุทธิ์ไงดอกไม้สีขาวทำไปทำมาปุ๊บพี่เอกกี้เขาก็แซวที่บอกอะถ้ามีสายสะพายตรงนี้แล้วเขียนชื่อใครนี่คือแบบพวงหลีดอะพวงหลีดจริงๆชุดนั้นตั้งใจทำมากเพราะดอกไม้ซื้อมาแพง
ใช่ พวงหลีด
ดอกไม้ทั้งตัวเลยเหรอ
ใช่ดอกไม้ทั้งตัว
ฟุ้งฟิงมากมีความดอกในตัว
มาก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 
เป็น
สูง
ชมใช่ปะ
ดอกสีขาว
นี่ถ้าเกิดดอกมาติดตรงนี้ด้วยก็ดอกขึ้นสมอง
เฮ้ย
ชมใช่ปะ
ตากล้องคะมีมีดเนี่ย
ว้าจุดเด่นของการแต่งตัวแม่บ้านมีหนวดคือ
โอ้โหยังต้องถามทำไมวะ
<laughs> จุดเด่นจริงๆคือมันคือ contrast ที่เกิดขึ้นมันคือสิ่งที่ไม่เข้ากันของอะไรเลยในเสื้อผ้าหน้าผมแม้กระทั่งรองเท้าหรือแม้กระทั่งแบบ
คอนทรา เออ แม้กระทั่งใส่ไม่เข้า
แต่ว่ามันไม่ได้บ่งบอกว่ามันจะต้องเป็นชุดของเพศหญิงเพศชายมันบ่งบอกแค่ว่าเฮ้ยเสื้อผ้ามันแบบไม่เข้ากันเลยนะแต่แบบพออยู่รวมๆกันแล้วแบบมันโอเค
จ้ะ เออ มันก็ซะมันก็จะมีจุดเด่น
มันก็แซบอยู่มันแซบอยู่คือสุดท้ายแล้วมันแบบสร้างจุดเด่นให้กับเราอะไรอย่างงี้เฉิดฉาย
ทำไมก็
อืม
ที่สุดในงานเรียกว่าการแย่งซีน
รูปหนึ่งเนี่ยพี่ไปถ่ายกลางทุ่งนา ชุดสีเขียวมันเป็นแบบโคลนอะแล้วก็กระโปรงบานอะเอาชุดนั้นซักไหม
เหลือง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 
เออจำไม่ได้ละซักไหม
กว่าจะซักอะ3 อาทิตย์
ทำไมอะ
เพราะว่าพี่อะส่งให้เขาซักแล้วเขาก็ไม่ซักให้คือเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ
แม่งเลอะโคลนอะทั้งกระโปรงอะ
คือมัน คือภาพออกมาสวยมากเลยนะแล้วคนก็จะบอกว่าเฮ้ยโยนไปได้ไงวะทำไมกระโปรงมันถึงไม่เลอะโคลนกูอยากจะให้มาดูที่ห้องกูมากเลยโอ้โหแล้วมันโคลนแบบคนกำลังทำนาแล้วเขากำลังไถอะแล้ว
เออ เออ
ผมแม่งมันแข็งมาก
เราก็ขึ้น แล้วเราขึ้นไปยืนบนแบบคันนาที่แบบเป็นโคลนทั้งหมดอะโอ้ยวันนั้นคือเอารถตู้ไปรถตู้ที่บ้านไปแล้วแบบพื้นรถตู้ก็เละไปด้วยอีโคลนเนี่ย
อืม ที่ไปถ่ายอันเนี้ยมาก็คือถ่ายด้วยความชอบเป็นงานอดิเรกจริงๆ
ใช่ใช่ ใช่
ทีมงานเยอะไหม
2 คน 3 คนไม่เกินนี้
จริงเหรอ
รวมพี่บิวแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่า
เฮ้ยน้อยนะ
ด้วยความที่เราไปถ่ายอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ขอบางที่เราไม่ได้ขออนุญาตอาทิเช่นทุ่งนาเราอาจจะขอแบบว่าลุงลุงขอถ่ายหน่อยนะนา
เออเออ เออเออเออ
แต่
ใครก็ไม่รู้เนี่ยแต่ขอก่อน
ลุงก็ไม่คิดว่าเอ๊ะมันจะบานเต็มนากูขนาดนี้
ลุงก็ไม่คิดว่าขนาดนี้อะไรเงี้ย
แล้วบางที
นากู
ลุงก็ไม่รู้จักนะเพราะลุงไม่ได้เล่นอินเทอร์เน็ต
ใช่ ใช่ใช่เราอาศัยช่องว่างอะไรเงี้ยช่องว่างระหว่างวัย
วันนั้น ตอนถ่ายอยู่ลุงทำหน้าไงอะ
ส่วนมากเขาจะเป็นอารมณ์แบบว่าตกใจก่อนเพราะเห็นเราใส่ชุดลงไปจากรถอะไรเงี้ยแล้วแบบ คือเป็นเราอ่านสายตาเขานะเขาคงแบบเฮ้ยอะไรวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ถ้าไปตามแบบต่างจังหวัดหรือว่าชานเมืองอะไรเงี้ยก็จะแบบมีเด็กหนุ่มๆแซว
ว่าสวยนะจ๊ะน้อง
อืม
เธอน้องสาวน้องสาว
สาว อุ้ยนี่น้องสาว
ใช่เขาเรียกฉันน้องสาว
แล้วไงต่อคะ
แสดงว่าหน้าเหมือนปีมากเรียกน้องสาว
ฉันก็จะบอก
หน้าอะไรนะ
หน้าเหมือนปี
นี่ก็ตรงเกิน
เพราะวันนี้จะเรียกน้องสาวเหมือนกัน
นี่ก็เรียกน้องสาวเหมือนกัน
ไงน้องสาวเลือดไม่ไหลเลยเออ
หน้าฉันมีรอยบะปะเนี่ย
เร็ว
อันนี้ไม่ใช่จมูกแล้วล่ะ
ริมไรริมไร
นี่อะไรคะ โอ้ใช่
ขนเยอะเหมือนกันเนาะ
อ้าวไม่เอาพูดอะไรกันเนี่ยใครถ่ายรูปให้
เพื่อน
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันเพื่อนชายเป็นคนที่มีเพื่อนชายเรามีเพื่อนชาย
มีเพื่อนชายมีน้องชายด้วย
น้องสาวเรียกน้องสาว
น้องชายเราก็มีใช่เหมือนน้องสาวเธอน้องชายเดี๋ยวไว้รู้จักกันไว้รู้จักกัน
ตลอด เอา
เฮ้ยไม่
ไม่ ต้องเอามาคุยกัน
<laughs> โอ้ว่ะก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันอายุเท่ากัน
แล้วเราให้เงินเขาไหม
ให้สิถ้าสมมติว่ามีแบบว่าแล้วแต่ช่วงถ้าสมมติว่าโอเคภาพนี้แบบมีคนแบบจ้างถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็แบบโอเคเธอฉันมีเงินค่าจ้างเท่านี้เท่านี้นะ
ถ้าแม่บ้านไม่มีหนวดแม่บ้านจะมีอะไร
เคราฉันก็มีเอาขนตรงอื่นมาแปะสิฉันก็มีเยอะแต่อาจจะไม่ตรงอาจจะหยิกอะไรเงี้ยผมว่ากัน
อ๋อ อันนี้จะเป็นเครานะคะเคราของคนรวย
หรอพี่จริงเหรอ
เป็นของคน
อ๋อ
เฮ้ยเดอะเบสว่ะเจ้
แม่บ้านมีหนวดอยากจะมีพ่อบ้านไหม
จริงๆแล้วตอนนี้ก็มีคนคุยด้วยแต่ว่าเรายังไม่พร้อมที่จะเปิดตัวเนาะแล้วก็คือยังอยากให้ความรู้สึกยังเป็นไปได้ด้วยดี
นี่ตอบดาราหรือว่า
ตอบดารามาก
เปล่าแค่ตอบโลกสวย
โอ๊ยแต่จะยั่วไปไหนเนี่ยไม่คุณเลย
ถ้าตอบแบบดาราก็ตอนนี้อยากให้โฟกัสเรื่องงานค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้ทำงานค่อนข้างเยอะแล้วก็
ค่ะ
พูดเลยว่าเราให้ความสำคัญกับงานมากและที่สำคัญคือเราเกรงใจกับแบบคนทุกคนที่ทำงานด้วยกับเราเพราะฉะนั้นเราไม่มีเวลาแบบมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งกับผู้ชายเด็ดขาดเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ช่วงนี้โฟกัสเรื่องงานค่ะ
แล้วถ้ามีหมาเดินมาหุยหล่อมากทำไง
ค่ะ
เธอมีตังค่าเทอมยัง
โอ้ ตายแล้ว
ไม่มีเวลามุ้งมิ้งแต่มีเวลาเสียให
เออ้ ฉันไม่ได้ขาย
จ่าย ใช้
จ่ายอย่างเดียว
โอ้
จริงๆเราพูดเลยว่าผู้ชายหล่อขนาดไหนหล่อกว่านี้เราก็กินมาแล้ว
งอ
เพราะ
เฮ้ยเลิศเลิศเลิศ
เราไม่ขายเราจ่ายมีอะไรจะฝากกับแฟนคลับรายการรูมเมทบ้างไหม
จ่าย ก็ขอบคุณมากที่เชิญมาถ่ายรายการวันนี้ก็ตกใจนิดหน่อยกับสถานที่เพราะว่าดูแบบเข้ากับหน้าฉันมากสีชมพูอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ
เข้ากับตัว
เมื่อกี้ก็ฉากผีก็เข้ากับหน้าฉันเหมือนกันฉากแรกก็ฉากส้วมก็ช็อกไปนิดๆอะไรเงี้ย มีอะไรเซอร์ไพรส์ฉันเหมือนกันเนาะก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าจะยังไงก็เคยดูอยู่บ้างผ่านๆสายตานี่
พันพันสายต
เพราะอะไรรู้
ผ่าน
า
ไหมฉันเปิดให้ดู
<laughs> ก็ขอให้คนติดตามเยอะๆนะคะจะได้มีคนรักคนหลงคนใคร่แล้วก็
ค่ะ มีคนไข้ที่เป็นหมอ
คนใคร
คนไข้
วะ
เป็นหมอเป็นหมอ
เป็นหมอ
เป็นหมอมีคนไข้
ขออะไรอีกอะขอให้มีสามีรวยๆขอให้มีงานเข้าเยอะๆ
โอ้ยสาธุ
ตอนนี้ผมก็รู้จักแม่บ้านมีหนวดแล้ว
เอาเลยไหมคะ
โอ้โหเสนอตัวมากก่อนอื่นคุณรู้ไหมครับว่าผมคือใคร
พิสุทธิ์ไงคะ
มีชื่อยาวกว่านั้นครับผมพิสุทธิ์
เตมียเวท
สามี ตีหน้าครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์สุดใจดีนะคะผลิตภัณฑ์สกินแคร์น้องนะคะค่ะ และก็ Platinum Mask Diva by น้องนะคะ และสุดท้ายค่ะโลชั่นกันแดดน้องนะคะซีวีด
All together is good.
บ๊ายบา ย
I just wonder if you like me.
คุณจะเป็นยังไงผมก็รับได้
ฉันก็รับเหมือนกันเธออย่ามาแล้วเธอต้องลุก
ตายแล้ว
'Cause I wanted to say, oh,
ทำ อะไรอ่ะ <laughs>
don't be coy again. Oh, your sweet voice is like a feather song. And you wanna fly, it's time to join us.